เป็นนายกอบตดงมะไฟนะครับท่าน
ที่ประสบภัยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ท่าน
ก็ร่วมกันในจังหวัดเหมือนกัน สกลนคร ก็ ก็วันนี้ทางเรากาชาดจังหวัดสกลนครนะครับ นำโดยควรเนื่องจากได้สั่งกันมาไว้ ไว้เยอะอะไรเงี้ยนะก็เดี๋ยวก็ต้องจำหน่ายแต่ว่าบอกนะ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ก็ เดี๋ยวก็จะมอบให้นะครับทุกทุกคนนะครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
อะไรกันทุกคน เอาไปให้ทุกคนเลย
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาแม่แม่ขอไปนิดหนึ่ง
พร้อมบันทึกภาพครับ
ก็เป็นห่วงเป็นใยทุกท่านนะคะ วันนั้นเจอเหตุการณ์กับตัวเองจริงๆเกือบเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนนั้นอยู่บนท้องถนนพอดีเลยกลับมาก็เจอพายุหมุนแรงมากเลยนะคะ ก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนอยู่ใช่ไหมคะ ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าว่านะคะว่า วันนี้ท่านนายกก็มอบของมาบรรเทาทุกข์ ไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าชาติของเราเราก็ได้ช่วยกาชาดกาชาดก็ออกมาช่วยท่านนะคะ ก็ขอให้ท่านปลอดภัยทุกคนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ลงไม่มีใครเป็นไร โอ้โชคดีละโอเคอ่ะมามอบคนนี้เราไม่เป็นไรโชคดีละอันนี้เป็นหลานเหรอ โรงเรียนปิดแล้วนะ ก็ปิดเทอมยังเหรอ นี่คิวต่อเลยเนี่ยหลังนี้ใช่ไหม
ผู้ว่าราชการสกลนครลงมาเยี่ยม
หลังนี้นะ อ๋อหลังนี้ อ๋อ ไปมา
ค่ะ
ไปถ่ายข้างในกันได้
เป็นน้อยหน่อยก็ไม่แจก
สวัสดีครับใช่ไหม
เออ อ๋อเนี่ยสภาพ
หลังนี้ไปหมด
สวัสดีครับ
อ๋อ
บ้านปู่อะ
เมื่อกี้เราแจกเท่าไหร่นะ ห้าเจ็ด
ให้ทางกองช่างลงมาประมาณการแล้วกับทางปภค่ะแล้วก็จะประมาณการเสร็จก็ช่วยเหลือได้ไม่เกิน
ก็พอ โอ้ไปนะ เราก็ เอาเป็น
สักครู่นะครับ
แต่ไม่ แล้วเมื่อคืนที่อ้อม แล้วมันก็เสียบจึ๊บไปลงเออเลย วิ่ง เออกระเจ้ากระเว้าคอกงัว อันนี้ดีแต่ไม่เสียหายเนาะ แล้วห่างเพื่องกับห่างเพื่องงัวนอนอยู่บ่ งัวนอนบ่พอแมว ฮัลโหล